ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มากับแขกรับเชิญอีกแล้วครับ วันนี้แขกรับเชิญจะไม่พูดนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเล่นกันเลย ในโหมดใหม่ โหมดคู่หูนะครับ ไปเล่นกันเลย ไปลูก นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในโหมดคู่หู ไม่รู้ผมจะชนะไหม นะครับ นะ เสียงผมมันช่างเบาซะเหลือเกิน เปิดเสียงนิดหน่อยแล้วกัน นะครับนะ ถ้าจะได้ยินชัดขึ้น นะครับ ตอนนี้ผมก็เล่น เอ้ยฉันปลอมตัวเป็นสัตว์แล้วไปครับ เอ้ย โอ้ยเราต้องให้อันนี้ขึ้นครับ จะตายจะตายเฮ้ย ขึ้นเร็วๆสิเว้ย ขึ้นเร็ว ผ่านครับผ่าน ผ่าน ไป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 เดินทาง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  ทางเดินทางไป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  ตาย ไปดูสิ เอาโอ้ยเผลอ เอาอีแล้ว ตาย ตอนนี้เรา ก็ ยังไม่ตายนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายเอือ ตายแล้ว ชืบชืบ ตาย ตายครับ ว้าว หมดพาตะลุย ยังมีสไตล์ ว้า ตายนะครับ ไม่รู้ด่านหนึ่งผมจะผ่านได้ไหม เฮ้ย ตาย ไปแล้วไปแล้วครับ เฮ้ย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  ตาย แตงโมแตงโมแตงโม วันนี้ผมถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าเลย ตายแล้ว เดี๋ยวรอครับ โอ้ยไอ้ ก็มาอีก อุ้ยผ่าน จนได้ครับ คน กว่าจะผ่านได้ พันปีนะครับ พันปีพันปีนะ พันปี อุ้ยเกือบตายเกือบตาย เกือบ ครับท่านผู้ชม เกือบเลย ตกลงไปตาย ได้อย่างโง่ครับ แท่นเหล็ก มาอย่างเร็วเลย คุณผู้ชมไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วก็ ตกอันดับครับ แขกรับเชิญก็ได้ ครับ ด่านที่สองดูกันครับ มาดูกัน ถ้าเสียงเบานะครับก็ขอประทานอภัย เพราะว่า ได้ชมกับ ตาย ตาย ลายตามากเลย เกือบ รีบ โคตรไว เวนวิ่ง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 เฮ้ย โดนจับ เดี๋ยวโดนจับครับ ไปเราไปเล่นกัน จะตายไหมเนี่ย จะตายไหมจะรอดไหมครับ ดูครับ เร็ว ควาย มันจะมีอันนี้หล่นมา เตะผม ไปแล้วไปแล้ว ช่า เหือ ไอ้ โดนตบ ตายแล้วครับ อะไรเนี่ย ตบตาย ข้างหน้า เอ้า กระโดดเกือบได้ เวลาได้ไม่มีเลย ตาย ตายครับท่านผู้ชม มาอย่างเร็วเลย อันนี้เฮ้ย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  เราต้องมาตอนที่จังหวะนะครับ เราต้อง ตาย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 แน่ครับ ตอนนี้มีเวลายังไม่ถึงครึ่งแล้วครับ30 วิ นี่36 35โอ้ย33 32ผมจะตายผมจะตายด่านดินสอนี่แหละ ตายมา อีกไม่จริง ไปครับ ไปกัน ไอ้กระเด็นอีกแล้ว กระเด็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชืบชืบ ชืบ ชืบ มันกระโดดยังไง นี่แขกรับเชิญเราได้ไปอยู่อันดับ6เหมือนเดิมนะครับ ที่24 ขอโหวตขอโหวต โหวตโหวต ไปเร็วโอ้ย skill เคลลี่แน่นอนครับ ไป skill เคลลี่ไป อ้าว skill เคลลี่หาย skill เคลลี่จะต้องมาแล้วครับนี่แมววิ่งเร็วแมววิ่งเร็ว แมวกระโดดด้วยแมวกระโดดนี่ เอาใครแย่ง speed เราไป ใครแย่ง speed เรา เว้ย เป็นได้แค่แป๊บเดียวเองเหรอ ไปแล้วไปแล้วใกล้ถึงแล้วข้างหน้าเป็นเส้นชัยครับท่านผู้ชม ไปไปไปเราต้องไปแล้วครับ30 วิแล้ว30 วิแล้วไม่จริงไม่จริง โอ้ย ข้างหน้าเส้นชัยไป โอ้โอ้แมวตัวนี้ยังไม่ถึงครับตอนนี้ผมต้องกดทำกำลังใจให้คนนี้ก่อนนะ เย่เราชนะ ผมอยู่อันดับที่12โอ้โห แขกรับเชิญเราก็อยู่อันดับ8โอ้ด่านน้ำแข็งครับทุกคนด่านน้ำแข็งด่านน้ำแข็งเราต้องชนะครับ ไปแล้วไปเร็วไปเร็ว มันจะทำให้ตกทำไมวะ ไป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 จะตายจะตายจะตาย จะตายจะตาย อีกชั้นเดียวเราจะตายครับ ท่านผู้ชม ให้ดักหน้าไม่ดูว่าตาย ตอนนี้ นะตอนนี้นะครับ แขกรับเชิญเราอยู่ตรงไหนแล้วครับอ๋อตกไปแล้ว มันจะอยู่อันดับที่เหรอที่เท่าไหร่เนี่ยทุกคน เอา เดี๋ยวดูกัน ผมอยู่อันดับที่13แขกรับเชิญเราก็อยู่อันดับ6เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน นะเดี๋ยววันนี้ผม ก็จะไปสุ่มอันนี้ก่อน ไม่รู้นะครับมันจะได้ไหม แต่เราต้องไปเดากันนะครับนี่ ยังไปเดา นะครับ โอ้ผมอยากได้ skin นี้มากเลยอ่ะดูดิทุกคนสวยมากเลยอ่ะถ้าคนยังไม่ได้นะครับก็มาสุ่มเหมือนผมได้นะครับ2 ครั้งรวดมาเลยโอ้พระเจ้าให้เด้อ ให้เถอะพระเจ้าอ้าว ได้บัตรเงิน บัตรเงินเป็นบัตรเงินอันเนี้ยผมไม่รู้อ่ะ บัตรลดราคา ดูดิผมเก็บมา13ใบแล้วเนี่ยยังไม่เปลี่ยนตู้อีก1 เดือน โอ้โห เดี๋ยวผมก็ขอสวัสดีนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ แนะนำแอปนี้นะครับ นะ ก่อน ออกจากคลิปนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย